คนจีนเขาบอกว่าตื่นก่อนได้เปรียบตื่นก่อนรวยก่อนนะครับแต่พอดีที่ได้มาอย่างเดียวคือตาไม่มีเหล่าเต็งนอกนั้นผมไทยแท้มากผมได้แม่มาเยอะปกติน้องจ้างหมื่นห้าผ่านภรรยาโอเคไฟแต่ถ้าน้องจ้างพี่พันห้าพี่ก็รับ อันนี้คือเรื่องจริงมันเรื่องราวของการอยู่รอด ไม่น่าเชื่อนะครับ เคยแต่ไปเซอร์ไพรส์เขาวันนี้คุณเอาอย่างนี้เลยก็ว่าใครมาถ่ายรายการอะไรก่อนอื่นผมสวัสดีก่อนละกันนะครับขออนุญาตคุณลูกค้าด้วยนะครับสวัสดีชาว GoodLifeUpdate นะครับกับผมดีเจโกเหมือนเดิมนะครับกับรายการจัดจ้านย่านออฟฟิศใน อี พี ที่สามซึ่งเราคุยกันว่าจะมาออฟฟิศแถวนี้แต่สรุปคือที่นี่นะเอาที่นี่นะ งานง่ายเหมือนกันนะกับ Season House Cafe นะครับก็คือร้านของผมเองซึ่งกำลังปฏิบัติทำหน้าที่อยู่เพราะว่าตอนนี้คือตอน Work from Home นั่นเอง
เข้าใจถูกไหม Work from home แค่นี้เหรอชื่อตอน แล้วยืนคุยตรงนี้เหรอ หรือว่ายังไง นั่งตรงไหนอ้าว
ค่ะดีเจโกวันนี้นะคะบุกออฟฟิศไม่ได้ ก็เลยบุกร้านได้ไหมคะ
พี่ทราบแล้วครับน้องขนกันมาขนาดนี้ทำไมพี่จะไม่รู้
ไม่มีคนออฟฟิศได้ถาม
อ่านี่คือให้พี่มานั่งตรงนี้คือคือจะถามพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีคนเข้ามาขออนุญาตถอด
แต่คิวได้
คือเทปนี้ง่ายๆคือพี่มานั่งตอบอย่างเดียว
ใช่ไม่มีคนออฟฟิศให้ถาม
การที่พวกคุณบุกเข้ามาในร้านผมแล้วไม่สั่งกาแฟสักแก้วแล้วยังมันจะมาล้วงข้อมูลคำถามคำตอบอะไรตรงนี้ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีถามมาเลยก็ได้คำถามเกี่ยวกับอะไร
ใช่ เกี่ยวกับ work from home เนอะช่วงนี้โควิดกลับมาอีกแล้วโอ้โหน่ากลัวมากเลย
อ่าใช่ค่อนข้างหนักหน่วงเลย
ตอนนี้พี่พี่โกต้องแบบ work from home ไหมคะ
พี่ต้อง work from home ไหม ไม่เพราะว่าตอนนี้คือด้วยความที่เป็นแบบอาชีพดีเจอย่างเงี้ยในสตูดิโอเนี่ยผมจะเข้าไปคนเดียวเวลาจัดสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับบ้านด้วยความที่งานเนี่ยมันเป็นแบบงานของพี่คืองาน outdoor อยู่แล้ว
อ่า
คือต่อให้เป็น indoor มันก็จะเป็น indoor นอกสถานที่มันไม่ใช่งานที่แบบว่านั่งทำกับบ้านได้มันไม่ใช่งานที่แบบว่านั่งทำที่ออฟฟิศแล้วขนกลับมาทำที่บ้านได้ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานออกไป entertain ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยถามว่ากระทบไหมคือร้อยเปอร์เซ็นต์คืองานพวกนั้นนี่คือแบบว่า แทบจะสูญหายหมดสิ้นไปหมดเลย
ใช่ก็เหมือนวันนี้เนอะ
โอ้โหน้ำตาจะไหลใช่
ที่เราแบบ ลุ้นกันแทบตายสุดท้ายหนูก็บุกมาร้านพี่
สุดยอดอันนี้คือ ดูผ่านๆยังรู้เลยว่าหนูต้องการงานไปส่งเจ้านาย
ต้องงานงานไปส่งเจ้านาย
แค่นั้นเอง
Deadline มันแบบ ชนชน
<laughs> เกลียดคำว่า deadline อันนี้คือเรื่องจริง
เราก็อยากจะรู้มุมมองของดีเจโกบ้างว่าแบบ
เขารู้จักผมด้วยเหรออันนี้เอาจริงๆพูดเป็นเล่น
เฮ้ยคุณดังไม่เบา เออกินเวฟตอนเช้า
น้ำเสียงสูงโอ้ยรู้จัก
เออ บอกอหนูเปิดฟังทุกวัน
พูดเป็นเล่นน่ะเตรียมสคริปต์มาอย่างดีหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ของจริงหนูต้องนั่งฟังทุกวัน
นี่คุณก็ฟังกินเวฟนี่เลขขึ้นอะไร
ไม่รู้
<laughs> ก็ตรงไปหาข้อมูลมาอันนี้มันพื้นฐาน หนึ่งร้อยหกจุดห้า เนี่ยง่ายๆ
โอ้โหบางทีไปกินข้าวเปิดวิทยุอ้าว
อ่า
ผมบอกก่อนหนูบอกอ้าวทำไม โกมาจัดช่วงเวลานี้อ้าวมีเปลี่ยนเวลา
ปกติผมจัดช่วงกี่โมง
ตอนเช้า
เช้าประมาณ
หนูไม่รู้
ไปไปเอาทีมอื่นมาถ่ายได้ไหมเนี่ยแค่สองคำถามไม่อยากจะคุยต่อแล้วเนี่ยแปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยฝากคุณผู้ฟังด้วยนะ
ข้อดีของการ work from home หรือว่าแบบโดน cancel งานบางงานไปบ้างมันมีข้อดี
โอ้โห ปวดใจมากเลยถามว่ามีข้อดีไหมจากการที่โดน cancel งานอย่างเงี้ยหนูเอารองเท้าแตะมาตบหน้าพี่เลยดีกว่ารายได้หายสูญหายไปขนาดนั้นแต่ถามว่ามีข้อดีเรื่องอื่นไหม ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่มันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าคุณจะมองยังไงอย่างของผมเนี่ยทำงานเนี่ยแปดโมงถึงสิบโมงกลับมาบ้านผมไม่เจอใครละเพราะภรรยาก็ทำงานแต่ work from home เนี่ยคือตื่นมาก็เจอกันละ อยู่ด้วยกันประมาณ สิบห้า สิบหก ชั่วโมงคือทั้งวันอะเจอหน้ากันตลอดผมรู้สึกว่านี่คือข้อดีกับการที่ได้อยู่กับภรรยามากขึ้น แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าชีวิต
พอเรา
happy มากแล้ว
Character พี่รักครอบครัว
อ๋อเออนี่พูดจาเข้าหูโอ้ยรักมากผมผมรัก
เป็นคนรักครอบครัว
เราไม่เราไม่ขัดขวางตอน
ครอบครัว
on air ว่าแบบอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
แต่กี่ครอบครัว
<laughs> ครอบครัวเดียวครอบครัวเดียวอ่าอันนี้เหมือนจะน่ารักแต่ก็ไม่ใช่ข้อดีของมันก็คือมันได้มีเวลา อยู่กับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่หรืออยู่กับตัวเองมากขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวอยู่กับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่นี่อะไรนะพี่
พ่อแม่
อ๋อ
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 ภรรยาอย่างที่บอกไปภรรยาพอเจอกันเยอะขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็มีแบบว่าข้อดีหลายๆอย่างโผล่ขึ้นมา
ใช่
อ่ะอย่างน้ำหนักผมลดอย่างเงี้ย ห้าจุดแปด กิโลในช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเดือนที่ผ่านมาก็คือเมื่อก่อนผมอยากกินอะไรผมกินได้อันนี้อ่ะพอเวลาผมกินช็อกโกแลตช่วงนี้นะเวลากินผมก็มีโดนดึงออกบ้างไอ้ที่กัดเข้าไปแล้วก็มีกระเทาะหลังให้มันคายออกมาบ้างผมมีภรรยาคอยดูแลตลอด
อ๋อเขาไม่ให้กิน
เขาไม่ให้กินเขาคอยดูแล
เขาเขาเป็นห่วงแหละ
เขาห่วงว่าผมจะอ้วนและไม่มีงานแค่นั้นเอง
อ๋อ นอกจากทำงานแล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นอีก
โอ้อยู่ดีๆก็ทางการครับ
นอกจากทำงานแล้วเรามีเวลามากขึ้นเราทำอย่างอื่นมากขึ้นอีกไหมอะไรเงี้ย
มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีแรงขับช่วงนั้นเนี่ยมากขนาดไหนบางคนอ่ะมุ่งไปทางแบบเฮ้ยฉันจะหุ่นดีมันก็คงออกไปไปออกกำลังกายกันหรืออะไรเงี้ยถามว่ามีออกกำลังกายบ้างไหมอ่ะก็มีมากกว่าช่วงก่อนหน่อยเพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะเยอะแต่ส่วนใหญ่จะไปทุ่มกับพวกหนังพวกซีรีส์พวกอะไรมากกว่า
어떤 마음으로 그 속에서 나오지 않으려고 했는지 알아.
ไอ้ที่มันสบายๆอ่ะคนเรามันรักสบายอยู่แล้วเนาะ มันส่วนใหญ่ตอนนี้นะดูซีรีส์ซะเยอะแต่ถามว่าดูพวกนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยถ้านอนหลับเพียงพอนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เพราะว่ามันก็ได้แบบข้อมูลไอเดียอะไรต่างๆจากจากตัวหนังเองหรือจากอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นมุมมองการทำงานหรือมุมมองของการใช้ชีวิตก็ตามอันนี้ฟังดูเหมือน protect ตัวเองถามว่าใช่ไหมก็ส่วนหนึ่งเพราะชอบดูหนัง
แต่หนังอะไรอะ
หนูรับได้จริงๆเหรอ สืบสวน
อ๋อสุด
อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ที่โล่งแจ้งอะพี่ชอบดูเพราะพี่รู้สึกว่ามันลึกลึกลับ
ลึกลับลึกลับ
เป็นไหม
เป็นเป็น
เป็นนะสืบสวนอ่ะชอบสืบสวนเหมือนกัน
เป็น ชอบชอบดู ในร่ม
ในร่ม
ใช่จัดแสงขึ้นมาหน่อยสวยๆเคลียร์
อ๋อ อ่ะ
หนูว่าน่าจะคนละอัน
รหัสอะไร รหัสอะไรอ่ะ
<laughs> หมายถึง
เลขเลขสามหลัก
หมายถึงรหัส Netflix เหรอ
ใช่
รายเดือนมึงไม่น่าจะสองร้อยแหละ น่าจะปาไปเป็นพันอยู่ครับผม
แฟนเพจเขาอะถามกันมาว่าพอ work from home อะค่ะ มีเทคนิคยังไงกันบ้างไหมคะ ในการมีสมาธิในการทำงานหรือขจัดความขี้เกียจออกไปอะไรอย่างเงี้ยพี่โกมี
ผมตอบไม่ได้ฮะอันนี้ถ้าขจัดความขี้เกียจเนี่ยมันแล้วแต่บุคคล คนจีนเขาบอกว่าตื่นก่อนได้เปรียบตื่นก่อนรวยก่อนนะครับ แต่พอดีไอ้ที่ได้มาอย่างเดียวคือตาไม่มีหล่อเต็งนอกนั้นผมไทยแท้มากผมได้แม่มาเยอะ
work from home โควิดมาทุกคนตุนอาหารกันหมดเลยพี่โกตุนไหมคะ
ตั้งแต่ก่อนโควิดยังไงก่อนหน้านี้เป็นยังไงผมก็อย่างนั้นคือผมซื้อกินมาโดยตลอด เป็นคนที่แบบว่าพวกคุณพวกคุณผงาดหน้าทำไมกัน
ซื้ออะไรคะ
คุณไม่ซื้อกินกันเหรอ
ผมไม่ซื้อกินครับ
คุณคุณกินยังไงปกติ คุณหนวด
หาแถวมหาลัย
คุณหากินแถวมหาลัยนี่ราคาเป็นไง
ก็กลางๆครับ
อ๋อคือยังพอรับได้
ใช่
ทำงานมาเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย คุณกินแถวมหาลัยได้กี่ครั้ง
สิบ
สิบครั้ง
เชี่ยเงินเดือนเยอะเหมือนกันนะ
สิบครั้ง <laughs> เดี๋ยวมึงต้องบอกทำไมกินได้น้อยจัง เพราะไม่งั้นจะไม่ใช่เรื่องข้าวไง กินได้สิบครั้งเหรอ โอเค ถามคำเดียวคุ้มค่าไหม <laughs>
เขาบอกว่าการ work from home เนี่ยมันทำให้เราได้งาน แต่ว่างานที่ได้เนี่ยมันจะขาดความสร้างสรรค์มากกว่าการทำงานในที่ทำงาน
ถูกต้อง อันนี้เพราะเคยเคยเจอกับตัว มันมีช่วง period สองที่ผมแบบว่าต้องจัดรายการจัดที่บ้าน การที่ ผมจัดรายการแปดโมง การที่แบบว่าเราตื่น
จากบ้านเจ็ดโมงอาบน้ำแปรงฟันทำธุระส่วนตัวนู่นนี่นั่น
แล้วเราขับรถเดินทางไปถึงที่ทำงาน แล้วพูดตอนแปดโมงเช้าเนี่ย กับการที่เราตั้งนาฬิกาเจ็ดโมงห้าสิบห้าตื่นขึ้นมาเพื่อจะแบบงัวเงียแล้วพยายามตั้งสติแล้วแบบผมจัดรายการผ่านโทรศัพท์เพราะว่าตอนนั้นมัน from home พอแปดโมงปุ๊บพูด เห็นปะคือวิธีการที่มันไล่มามันคนละเรื่องเลย คือแบบแรกอะมันมันคือความพร้อมที่แบบว่าเออมันคือการพร้อมทำงานแต่อย่างที่สองเนื่องจากมันมีคำว่า from home มันที่บ้านอะทุกอย่างมันเลยสบายๆถามว่ามันเชื่อมไปเรื่องความสร้างสรรค์ได้ไหมผมว่า ก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่บ้านอะแล้วคุณไม่ได้ active อะไรคุณตื่นมาคุณคิดงาน คือมันมันใช้คำว่าไม่สร้างสรรค์ผมว่าอาจจะถูกระดับหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานที่ลวก มากกว่า มันก็เลยดูเป็นแบบ งานที่ไม่ค่อยโอเค ถ้าให้เดานะ
อืมมีทริคไหมอ่ะ
trick ก็คือคุณจะต้องทำตัวให้พร้อมก่อนที่จะเริ่มทำงาน อย่างเช่น คุณอาจจะตื่นก่อนทำงานสักแบบอ่ะคุณทำงานคุณประชุมเก้าโมงอย่างเงี้ยคุณลองแบบไม่ตื่นแปดโมงสี่สิบห้าเปลี่ยนแค่ชุดนอกแล้วใส่บ็อกเซอร์ตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือลองเปลี่ยนดูว่าแบบอย่างน้อยอาบน้ำก่อนอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยให้มันดูแบบ formal ขึ้นมานิดนึงคือแบบไม่ใช่บ้านอะไรเงี้ยผมว่าวิธีการคิดหรือวิธีการพูดหรืองานที่ออกมามันจะแตกต่าง
พี่โกเคยคิดจะทำพวก challenge แบบว่าออกกำลังกายอะไรพวกนี้หรือว่า self-care อะไรแบบนี้ไหมคะ
เอาจริงๆบางทีพี่ตื่นมาพี่ยังไม่รู้เลยวันนี้วันอะไรเข้าใจปะพี่จะต้องถามคนข้างๆเลยเอ้ยอังคารเหรอเอ้ยบ้าวันนี้วันอาทิตย์แล้วเบลอบางทีพี่ทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้ อะไรก็ตามที่เป็น routine ที่ต้องทำติดต่อกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัดเอาง่ายๆว่าสองพยางค์ที่เหมาะกับพี่มาก ภาษาไทยคือคำว่ามักง่าย อะไรที่เป็น routine
เป็นทริคที่ดีมาก
ใช่ routine เป๊ะๆพี่ทำไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อเงินได้ น้องให้พี่ทำ routine สามสิบวันน้องจ่ายพันห้าได้
มีคนมาจ้างออกกำลังกาย
แต่ ได้ แต่อย่าให้พี่ให้ภรรยาพี่รู้ เพราะว่าพี่เหมือนไม่ได้เงิน
พี่เหมือนไม่ได้เงิน
พี่ก็จะไม่ alert ปกติน้องจ้างหมื่นห้าผ่านภรรยาโอเค fine แต่ถ้าน้องจ้างพี่พันห้าพี่ก็รับ อันนี้คือเรื่องจริง มันเรื่องราวของการอยู่รอด ส่วนใหญ่จ้างเท่าไหร่ ฟังตัวเลขพันห้าแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ราคากลางๆครับ
กลางๆ งั้นๆ
บุกได้อีก
โอเค
มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วพันห้า
อ่า พันห้านี่เขามาดิวเราหรือเราไปดิวเขา
เราไปดิวเขา
ไม่หมายถึงไปจ้างผู้ช่วยกล้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เราเราไปดิวเขาไงเขาทำงานดีเราก็เอามาเป็นผู้ช่วย
อ๋อ อ่าอ่าหมายถึงถ่ายภาพอะไรพวกนี้ อ่าอ่าโอเค
พี่โกมีวิธีแบบบริหารจัดการความสะอาดเองยังไงบ้างเอ่ย
ความสะอาดเนี่ยเรามี big cleaning อยู่แล้ว อย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอ่ะถ้าถามว่าช่วงเทศกาลเนี่ยคนเยอะไหมร้านร้านของผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เวลาแบบคริสต์มาสปีใหม่ตรุษจีน สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคำว่า season house เนี่ยเราจะเปลี่ยนแบบว่าสภาพแวดล้อมของร้านไปตามฤดูกาลเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานเราก็ไม่ได้จ้างเยอะอยู่แล้ว เพราะร้านเราเอาจริงๆปิดตาเดินเนี่ยสิบเก้าเนี่ยชนกำแพงแล้วร้านมันค่อนข้างที่จะเล็กบาริสต้าเราก็จะมีเนี่ยสองคนสลับกันทำงาน เราไม่ได้หยุดจ้างใคร เงินเราก็ไม่ได้ลดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่ามีวิธีการยังไง มีวิธีการเพิ่มเติมยังไงก็คือ นอกจากเรื่องราวของการ พี อาร์ ในโซเชียลแล้ว เราก็มีอย่างเจ้าที่อย่างเงี้ย เจ้าที่เจ้าทางเงี้ย ปกติเราไหว้แค่อเมริกาโน่ทุกวันนี้เราก็วางมัฟฟิน เราวางเป็น butterfly จากฝรั่งเศส
ใส่มู
บนบานศาลกล่าว
อ๋อ
ใช่ เพราะว่ามันต้องทุกทางจริงๆ ครับอย่างน้องเข้ามาเนี่ยบุกกันเข้ามาแปดเก้าคนเนี่ยก็ไม่ได้สั่งสักแก้ว
แล้วก็มี ออนไลน์
คือพี่ก็ไม่ได้เงินไม่ได้รายได้อะไรจากตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวหนูไปสั่งให้
อันนี้ก็คือ อะไรนะ <laughs> ถ้าพูดขนาดนี้ยังไม่สั่งก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
เดี๋ยวไปสั่งให้
ขอบคุณมากนะ
ได้
<laughs> สัญญาแล้วนะ
ได
เดี๋ยวให้กล้องอินเสิร์ตตอนคุณจ่ายเงินนะ
้ อันนี้ขอแบบว่านิดนึงไม่แน่ใจว่ารู้สึก
คุณไม่ต้องขอแล้ว มันมาประมาณสิบคำถามแล้ว คุณถามมาได้เลย
เหมือนว่าอยากหาแรงบันดาลใจในการตั้งใจทำงานมากขึ้นจังเลยค่ะพี่โกทำไงดีคะ
ทำไมคำถามแต่ละอย่างไม่น่าถามพี่ทั้งนั้น <laughs> แรงบันดาลใจในการตั้งใจทำงาน ของพี่ก็คือหลับตานึกถึงเมียแค่นั้นเอง นึกถึงภรรยา ครอบครัว อย่างที่น้องๆเขาพูดกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า character พี่รักครอบครัวนั้นน้องมองไม่ผิด
ฝากให้กำลังใจคนที่ work from home
โอเค ผมต้องบอกก่อนว่าทุกคนมีพื้นฐานของการ work from home อยู่แล้ว เพราะมันเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา ถ้านับเป็น anniversary เนี่ย เอาแบบว่าฝั่งโควิดไม่โกรธกันเลยเนี่ยก็คือ สอง ปีกว่าๆแล้ว ที่เราเจอเหตุการณ์นี้กันมานะครับ ทุกคนมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกัน แล้วก็น่าจะรู้วิธีรับมือที่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ แต่อะไรก็ตามที่มันแต่อย่างที่บอกอะอะไรที่มันนานๆแล้วอะมันจะเกิดความเคยชิน แต่ความเคยชินตรงนั้นนะคุณต้องดูว่ามันเป็นความเคยชินที่ทำให้คุณเสียสุขภาพหรือเปล่า มันทำให้คุณเสียจุดยืนของตัวเองไปหรือเปล่าเสียการงานของคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นความเคยชินที่ทำให้เสียสิ่งเหล่านี้ คุณควรจะปรับหน่อย และเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน อย่างที่เราบอกว่า ความปลอดภัยเราต้องตั้งการ์ดสูง เราต้องเว้นระยะห่างทุกทุกอย่างที่เราฟังแล้วอาจจะรำคาญหู แต่ว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรากำลังพูดกันอยู่ว่าเฮ้ยต้องเป๊ะนะต้องเป๊ะนะทำให้มันเป๊ะเถอะครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะแบบ มันจะ come back ให้มัน come back เร็วๆด้วย เพราะว่า ก็ออกนะ แค่ลมบางเบาก็ปลิว แค่ลมบางเบาก็ปลิว เอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำงานก็ดี หรือจริงๆการทำทุกอย่างในชีวิตเลยก็ได้ ถ้าคุณมีการแบ่งเวลาที่ดี คือทุกๆวันนะต้องมีตารางว่าเฮ้ยคุณตื่นมาคุณต้องทำอันนี้อันนี้
จด list
จด list เหรอไทยไทยคุณต้องทำอันนี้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 เป็นขั้นเป็นตอนคือรู้คือเอาง่ายๆว่าถ้าเราย้อนกลับมาในศัพท์ที่แบบว่าเป็นคนไทยเป็นคนพุทธหน่อยคือ
อืม
คุณจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าคุณจะต้องทำอะไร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  แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับการ work from home ใน อี พี นี้ติดตามกันได้กับจัดจ้านย่านออฟฟิศใน อี พี สี่ ครั้งหน้านะครับ วันนี้กล่าวขอบพระคุณที่แวะมาเยี่ยมร้านนะครับสั่งกาแฟแก้วเดียวสวัสดีมาก